รีวิวเครื่องเล่นวิทยุหูหิ้วนะครับแบรนด์ Audio Comm นะครับโมเดล RAD-F770Z นะครับตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบหน้าปัดถึง108บ้านเราเลยนะครับรับคลื่นบ้านเราเสียบไฟได้ครับไฟ220โวลต์บ้านเรานะครับมีสายไฟแถมให้เรียบร้อย ใส่ถ่านได้นะครับ ถ่านไฟฉายถ่านเบอร์ดีบ้านเรานะ4ก้อนนะครับ รางถ่านสะอาดเอี่ยมเครื่องใหม่นะฮะตัวนี้เครื่องใหม่มากนะครับมีรอยนิดเดียวตามกาลเวลานะครับ ใช้ถ่าน4ก้อนทดสอบให้เรียบร้อยใช้งานได้ปกตินะครับ เสียบไฟบ้านเราได้นะครับเสียบไฟได้ใช้ถ่านได้พกพาสะดวกนะครับเบาน้ำหนักเบานะฮะหูฟังเสียบออกเป็นระบบสเตอริโอนะครับ เสียงออก2หูนะครับเสาวิทยุไม่หักไม่งอนะครับ แล้วก็เพิ่มเบสได้นะครับตัวนี้เป็นเสียงแหลมตรงนี้เป็นเสียงเบสนะครับสำหรับจะฟังใส่หูฟังแนะนำให้กดมาทางนี้ ถ้าจะฟังปกติให้กดมาทางขวานะครับอันนี้ FM AM เดี๋ยวทดสอบ AM ก่อนนะครับ หูฟังออก2หูนะครับแต่ว่า อันนี้มันมีลำโพงเดียวก็ออกข้างเดียวนะฮะไม่มี2อันนี้ AM อันนี้เลื่อนมา FM นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับเสียงดีฮะสถานะไฟติดครบนะครับ
จากคืนที่ฉันฝันว่า
ให้บริการเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาสารออกฤทธิ์การพัฒนานวัตกรรม iNano Active เป็นหลักเลยครับผลิตภัณฑ์ที่น่า
เสียงดีนะครับตัวเล็กเสียงดีพกพาง่ายตัวนี้น้ำหนักเบากว่าวิทยุที่ขายแถวบ้านเราเยอะเลยฮะ
เมื่อไหร่ที่เกิดส่งสัญญาณสู้เศรษฐกิจถดถอยจะเป็นโอกาสที่ดี BDLA ชวนสะสม SSF และ RMF ตั้งแต่ตอนนี้
นะครับพกพาสะดวกนะฮะ ตัวเล็กเท่ากับวิทยุ ชื่อดังบ้านเรานะฮะยี่ห้อชื่อดังนะครับ
เทคโนโลยีพื้นฐาน
แล้วทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่า อย่างเหมียวเป็นผู้บริโภคนะคะ จากตลาด
Guess I'm still holding on. Drag my name through the dirt, somehow it doesn't hurt.
ปี 64 เนี่ย ประจวบเหมาะกับเป็นช่วงเดือนเดียวกับที่กองทัพเข้ายึดอำนาจ หยุดยั้งการของชาติประชาธิปไตยของคุณองซานซูจีจากการตั้งรัฐบาลใหม่นะคะ
นะครับ แล้วก็แรงกดดันอีกหนึ่งอย่างครับ นั่นก็คือ Human Rights Watch นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นหน่วยงานเกี่ยวกับเรียกร้องนะครับ บริษัทนอกเหนือจากโตโยต้าที่โดนแล้วนะ บริษัทอื่นๆก็โดนครับผม ที่กำลังลงทุนอยู่ในเมียนมานะ
โอเคนะครับสำหรับจะปิดก็คือปิดตัวนี้นะครับเปิดก็เปิดตัวนี้ปกติเลยนะครับตัวจูนอยู่ฝั่งนี้นะครับโอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ
ให้